เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกรุงเทพมหานคร หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร มูลนิธิส่งเสริมการถ่ายภาพ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน และหน่วยงานเอกชนจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมตามรอยเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ และชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โอกาสนี้ทรงบรรยายภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้นำมาจัดแสดง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นภายใต้ชื่อบ้านเขาเมืองเรา Days and Hours โดยพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงบันทึกไว้ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพโดยแต่ละภาพที่นำมาจัดแสดง นอกจากเป็นภาพที่สวยงาม คงคุณค่าทางศิลปะถ่ายภาพแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองจากสายพระเนตร ที่ทอดพระเนตรสิ่งต่างๆ ที่ทรงสนพระราชฤทัย ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ รวมทั้งยังให้ข้อคิดเตือนใจในแง่มุมต่างๆ เพื่อให้คนไทยทุกคนได้ชื่นชมภาพที่เปรียบเสมือนการเล่าเรื่องผ่านภาพถ่ายของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อาทิ พิพิธภัณฑ์ผ้า งานสิริราชภัตราบรมราชินีนาถ วิทยาสิริเมธีระยอง ละมุนละไม หอเสียงโก โป๊ยกั๊ก ได้ทำบุญ เอ็ม พลัส ห้องนี้เข้าไปแล้วงง มีกระจก ดอกไฮเดรนเยียวังสะปทุม ผีเสื้อจากวังคลองเตยมาอยู่วังสะปทุม กิ้งก่าตะมุตะมิที่เฉลียงวังสะปทุม รวมพลดรสุเมธ และพระไมเตรยะเลี้ยงเด็ก มีเลอโฝขอลูกได้นำโชค นอกจากนี้ในงานยังมีการจำหน่ายหนังสือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์บ้านเขาเมืองเรา Days and Hours ณ ห้องนิทรรศการชั้น เก้า หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร และศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยรายได้ทั้งหมดจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยสำหรับผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หยุดทุกวันจันทร์ ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา